สวัสดีค่ะ วันนี้ยายจะมาชุบชีวิตน้องตะไคร้ใหม่ค่ะ ปกติแล้วยายก็จะปลูก5-6กระถางค่ะได้กินตลอดปีไม่ต้องซื้อเขาเลยเนาะ หน้าหนาวก็เอาไว้ตรงบันไดค่ะ เขาจะไม่หนาวจนเกินไปแล้วก็ไม่ร้อนจนเกินไปเหมือนอยู่ในบ้านเนาะ ก็จะมีกินตลอดค่ะแค่นี้ก็เหลือเฟือค่ะไม่ต้องซื้อเลย แต่มาปีที่แล้วค่ะตอนปลายปียายยกให้เพื่อนฝรั่งไปกระถางหนึ่ง ตั้งแต่นั้นมา5กระถางที่เหลือก็คือพร้อมใจกันตายหมดเลยค่ะไม่รู้เป็นอะไร สงสัยเขาจะน้อยใจหรือเปล่าไม่รู้ค่ะวันนี้ก็เลยจะ มาลองดูว่าจะ ฟื้นกลับมาไหมคะเดี๋ยวมาดูด้วยกันเนาะ ส่วนอันนี้ก็เป็นกระถางที่ยายชำวันก่อนค่ะชำแล้วก็เอาลงปลูกแล้วเนาะ ตอนนี้เขาก็โตได้ขนาดนี้แล้วค่ะ เดี๋ยวจะมาแยกใส่กระถางใหญ่แล้วค่ะ กระถางนี้โตได้ขนาดนี้แล้วส่วน ยายชำตอนนั้น5ต้นเนาะ3ต้นเขาขึ้นมาแล้วค่ะตอนนี้2ต้นที่เหลือก็ขึ้นมาแล้วเหมือนกันค่ะ นี่เลยค่ะรากตรึมเลย ส่วนอีก2ต้นนี้ น้องคนนึงให้มายายก็เลยชำไปอันนี้เขาเอามาจากไทยค่ะ ก็เลยขึ้นเร็วมากอันนี้ส่วน ด้านนี้อันนี้เราซื้อเขาจากร้านฝรั่งเนาะเขาจะขึ้นช้าหน่อยแต่อันนี้จากไทยนี่คือ ขึ้นเร็วมากเลยค่ะตอนนี้รากฝอยก็มีแล้วด้วย เดี๋ยวจะเอาลงใส่กระถางใหญ่ไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ดึงออกจากกระถางมาก็ได้แบบนี้เลยค่ะ ใบแห้งๆเนี่ยยายก็จะเลาะออกค่ะ จะดึงออกให้หมดอันไหนที่แห้งสนิทแล้วก็คงต้องทิ้งค่ะเพราะว่า ไม่น่าจะมีความหวังเนาะ เนี่ยอย่างอันเนี้ยเหมือนเขาจะเน่าอันนี้ก็ทิ้งไปเลยค่ะอย่างตรงนี้ก็ยังมีเขียวอยู่ให้เห็นอันนี้ก็จะเก็บไว้ค่ะ ส่วนรากนะคะเยอะแยะเลยเดี๋ยวยายจะตัดเหลือหน่อยเดียวค่ะเหลือแค่นิดเดียว เพราะว่าเขาจะเปลืองที่มากเลยค่ะมีแต่รากเนี่ย รากเยอะมากเลยค่ะ <laughs> เดี๋ยวจะตัด ให้เหลือแค่นี้พอค่ะ อันนี้ก็ยังจะเยอะเดี๋ยวอาจจะดึงออกบ้างอยู่ เหลือแค่นี้ก็พอค่ะ ยายจะใช้ดินเดิมค่ะ ดินเก่าผสมกับดินใหม่ครึ่งต่อครึ่งเลยค่ะ แล้วก็ใส่ขี้ม้าลงไปด้วยเนาะ ยายจะใส่ดินไปก่อนครึ่งถังค่ะ แล้วก็ใส่กระป๋องเล็กไปตรงกลาง แล้วก็เติมดินให้เต็มค่ะ แล้วเราก็จะเอา กระถางเล็กนี่ออก เราก็จะได้หลุมสวยๆเลยค่ะ ตรงนี้จะใส่ทรายค่ะ เสร็จแล้วก็ใส่ตะไคร้ของเราลงไปตรงกลางค่ะ เติมทรายให้เต็มค่ะ ปลูกกับทรายแบบนี้จะทำให้ตะไคร้ของเราแตกกอได้ดีเลยค่ะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วจ้า รดน้ำให้ชุ่มเลยเนาะ รดน้ำให้ชุ่มเลยค่ะ อันนี้กระถางที่ชำวันก่อนนะคะ รากเดินดีมากเลยค่ะ รากเต็มเลยค่ะ ยายก็จะรดน้ำให้ชุ่มค่ะ แล้วก็ทิ้งไว้ในร่มสัก2 วันแล้วค่อยเอาออกแดดเนาะ ค่อยเอาออกไปอาบแดดค่ะ ค่ะ เดี๋ยววันหลังมาดูกันต่อจ้า ค่ะ และนี่ก็คือน้องตะไคร้ที่ร่อแร่ในวันนั้นค่ะ มาวันนี้น้องก็ฟูสวยเลยค่ะ งามมากๆเลยจ้า หนาวนี้ไม่อดตะไคร้แล้วค่ะ ไม่ต้องซื้อเขากินแล้วด้วยเนาะ แค่นี้ก็พอได้เก็บแล้วค่ะ ต้นเขาก็อวบๆด้วยนะคะ สองต้นสุดท้ายนี้ยายเพิ่งจะชำไปค่ะ เขาก็เลยได้มาแค่นี้เนาะ แต่กว่าจะถึงหน้าหนาวเขาก็จะงามกว่านี้แหละค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้ยายก็ต้องขอลาไปก่อนค่ะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ